HappyGachaDay
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Marvel Mystic Mayhem นะครับ ในคลิป HappyGachaDay นะครับเอ่อวันนี้เป็นวันที่ สิบแปด เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็มีตัวละครใหม่เข้ามานะครับ ก็คือ Invisible Woman นะฮะ แล้วก็ Human Torch นะครับ ในส่วนของ Human Torch จะเป็นตัวสีม่วงนะครับ Invisible Woman เนี่ยจะเป็นตัวสีทอง แล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ประเทศไทยนะครับ เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ Mister Fantastic ถึงจะเข้ามาพร้อมกับ The Thing นะครับ Mister Fantastic จะเป็นสีทองนะครับ The Thing จะเป็นสีม่วงนะครับ rate ในตู้นี้นะครับ วันนี้เราจะสุ่มตู้ Invisible Woman กันนะครับ rate จะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตัวทองทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวละคร สาม ดาวเนี่ย จะมี Invisible Woman อยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใน สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะ และอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะเป็นพวกนี้ครับ กัปตัน มีทอนะครับ แล้วก็มีสไปเดอร์แมนด้วยนะครับ คราวแล้ว คราวที่แล้วตู้สไปเดอร์แมนผมข้ามไปนะครับ คือเกมนี้มาทุกอาทิตย์เลยเนาะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยว่ากันนะครับ วันนี้เราเอาให้ได้ก่อนนะครับ Invisible Woman อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาซื้อกุญแจกันก่อน ผมมีทั้งหมดอยู่ปัก ยี่สิบห้า นะฮะ ไปเงียบฉี่เลย <laughs> ถ้าออกหยุดนะครับ ถ้าไม่ออกก็สุ่มครบ ยี่สิบห้า ครั้งนะครับ ไปทรงจะไม่ดีนี่ฟอลคอนมาเลย อ่ะ ไป โอ้ย ไม่ทองครั้งที่ ยี่สิบ มาแล้ว มาแล้ว ครึ่งครึ่งนะฮะ ตอนนี้เรทอยู่ครึ่งครึ่ง สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในสอง หนึ่งในสอง ผมค่อยๆกดทีละใบ มาเลย โอ้ สไปเดอร์ สไปเดอร์ หลุดเรทตู้เก่า
Look out! Here comes your friendly neighborhood Spider-Man.
อุตส่าห์ข้ามไปแล้วนะ สไปดี้มานะฮะ ผมมีใบเดียวนะแมนติงนะฮะ โอ้ ไม่ออก เลทครับ ห้าใบสุดท้าย โอ้ ไม่ทอง Skip เลย โอ้ เรียบร้อยนะฮะ แมนติงมาด้วยนะ โอเค สุดท้ายแล้วนะครับ ตู้นี้หลุด rate ไม่ได้ตามตู้อีกแล้วนะฮะ ได้ <laughs> สไปดี้มาแทนตัวเก่าของตู้ที่แล้วนะครับ สำหรับตู้นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็โบเบไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ถ้าผมมีกุญแจพอเดี๋ยวจะมาสุ่มตู้มิสเตอร์แฟนตาสติกกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย <laughs>